สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit JPT สาขาบายพาสและสาขาบิ๊กซีปากช่องนะครับจะมารีวิวยาง Firestone F01 Fuel Fighter เป็นยางที่บอกก่อนเลยนะครับว่าเน้นเรื่องความคุ้มค่า เป็นยางที่ลงตัวในทุกคำตอบ ตอบโจทย์ในทุกความต้องการ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางสำหรับรถนั่งส่วนบุคคลนะครับหรือว่ารถเก๋ง ต่อมานะครับเราจะมาดูกันว่ายาง Firestone F01 เนี่ยลักษณะหน้าตาลายยางเนี่ยจะคลับคล้ายคลับคลานะครับเหมือนกับยาง Bridgestone AR10 ในทุกๆมุมเลยนะครับ เราจะต้องบอกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ายาง Firestone กับยาง Bridgestone เนี่ยเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยยาง Firestone เนี่ย จะเป็นโรงงานเดียวกับ Bridgestone เรียกง่ายๆว่าทำที่โรงงานเดียวกับยาง Bridgestone ซึ่งเป็นยางพรีเมียมนะครับ ยางตัวเนี้ยของ F01 เนี่ยถ้าอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนยาง Bridgestone AR10 นะครับเดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไง อย่างที่บอกครับเป็นยางที่ เหมือนเอารุ่นเก่าที่เลิกผลิตไปแล้ว หรือว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยของ Bridgestone เนี่ยกลับมาทำใหม่ในแบรนด์ของ Firestone นะครับตามสไตล์การรีวิวของเรานะครับจะมาดูข้อดีข้อเสียกัน นะครับข้อดีเนี่ยเราสรุปมาประมาณ 6 อย่างนะครับข้อแรกก็คือราคาคุ้มค่า ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างเบาลงกว่าอย่างพรีเมียมนะครับ ข้อ 2 ก็คือใช้งานได้หลากหลายแบบนะครับข้อ 3 สลับยางเนี่ยได้ทุกมุมนะครับซ้ายขวาหน้าหลังอย่าง ที่เห็นลายกันไปนะครับข้อที่ 4 ก็มีขนาดให้เลือกหลายขนาดนะครับ ข้อ 5 นะครับเป็นยางลายเก่าของ Bridgestone เพราะฉะนั้น เรื่องคุณภาพก็มั่นใจได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่เขาเน้นก็คือ Fuel Fighter ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับต่อมาเรามาพูดถึงข้อเสียเรามาดูกันนะครับผมสรุปมันมาให้เนี่ยประมาณ 3 ข้อก็คือข้อแรกก็คือ ลายเนี่ยค่อนข้างเชยล้าสมัยเพราะว่าลายตัวนี้ก็คือลายเก่าของยาง Bridgestone นะครับเพราะมันก็เลยดูมีอายุไม่ร่วมสมัยไปนิดหนึ่งนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือใช้งานได้ แบบเฉพาะทางเนี่ยไม่ค่อยดีมากนะครับเช่นบางคนอยากจะแบบนิ่มนวลเงียบมากอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ไม่ทั้งหมดแล้วก็หรือบางคนเนี่ยจะชอบแบบสปอร์ตรีดน้ำดีเกาะถนนดีเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับแล้วข้อเสียอันสุดท้ายก็คืออายุการใช้งานของยางเนี่ย จะไม่ได้สูงมากเหมือนยางพรีเมียมนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่ำมาก เหมือนยางราคาประหยัดนะครับ รถที่ใช้ส่วนใหญ่เกี่ยวกับยาง F01 เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือรถเก๋งนะครับ แล้วก็มีบางรุ่นที่เป็นรถ PPV อาทิเช่น Toyota Avanza ก็จะใช้มียางในไซส์นี้นะครับ เริ่มต้นของขนาดยางที่ผลิตในยางตัวนี้ก็คือเริ่มต้นที่ขอบ 14 นิ้วก็คือเก๋งเล็กทั่วๆไปนะครับมีนะครับจนไปถึงขอบ 17 นะครับก็คือเก๋งใหญ่เช่น Camry Accord พวกนี้ก็มีนะครับอย่างที่กล่าวไว้ครับช่วงแรกว่าเป็นยางบริษัทเดียวกับ Bridgestone นะครับเป็นยางลายเดียวกับ Bridgestone AR10 เลย ก็เหมือนอย่างที่บอกครับ ยก รุ่นเก่าของ Bridgestone มาทำใหม่ในแบรนด์ Firestone แล้วก็ปรับราคาถูกขึ้นนะครับ ยางตัวนี้สำหรับบางท่านที่ไม่ได้เน้นใช้งานแบบเฉพาะทางเนี่ย แบบนิ่มนวลสูงๆหรือความทนสูงๆเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ดีนะครับ ลักษณะการใช้งาน ที่เหมาะสมกับยาง F01 ก็คือบุคคลที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ขับไปทำงานกลับบ้านไปรับส่งลูกไปโรงเรียน ขับทางไกลบ้างนะครับตัวนี้ก็ยังขับทางไกลได้นะครับ เป็นครั้งๆคราวๆเนี่ยได้สบายมากนะครับ บุคคลที่ใช้แล้วไม่รู้สึกว่ามีปัญหาก็คือคนที่ไม่ได้ขับรถเร็วเลยนะครับ ใช้ความเร็วใน ปกติบนท้องถนนทั่วๆไปนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีการใช้ชีวิตแบบเป็นกิจวัตรประจำวันเช่นเช้าขับรถไปทำงาน เย็นกลับบ้านรับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เรื่อง การใช้งานทั่วๆไปแล้วก็ราคาที่ไม่สูงนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มีคำถามใดๆใส่คอมเมนต์ครับ อยากให้เรารีวิวอะไรใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วเราจะมาตอบทุกคอมเมนต์ให้ทุกท่านได้รับทราบ แล้วก็ อยากให้เรารีวิวอะไรเราจะมารีวิวให้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ